การบวชในธรรมวินัยนี้เนี่ยถ้าหากว่าเราได้ศึกษามาตามลำดับจะมีอยู่8วิธีนะ8วิธีอะไรบ้างนะ วิธีที่1เอหิภิกขุ นะเอหิภิกขุอุปสัมปทา วิธีที่2สรณคมนูปสัมปทา วิธีที่3โอวาทปฏิคหนูปสัมปทา วิธีที่4ปัญหาพยากรณูปสัมปทา วิธีที่5อัฏฐครุธรรมปฏิคหนูปสัมปทา วิธีที่6ทูเตนูปสัมปทา วิธีที่7อัฏฐวาจิกูปสัมปทาและวิธีที่8ยัตติจตุถกรรมูปสัมปทา อันนี้ถ้าหากว่าเราไม่เคยได้ยินได้ฟังมาก่อนก็อาจจะสงสัยว่า มันคือการบวชแบบไหนอย่างไร เอหิภิกขุเนี่ย โยมก็เคยได้ยินได้ฟังนะบุคคลผู้เป็น นักบวชเป็นบรรพชิต เป็นพระภิกษุรูปแรกในพระธรรมวินัยนี้ได้แก่ใคร อันนี้ยากขึ้นมานิดหนึ่งนะถามโยมเกตอ่ะ ถามโยมเกตนิดหนึ่ง ใครที่บวชเป็นรูปแรกเลยที่ฟังธรรมและบรรลุธรรมแล้วก็ขอบวชรูปแรกเลยในธรรมวินัยนี้ โอ้โห ง่ายอีกแล้วใช่ไหมอัญญาโกณฑัญญะนะ เนี่ยพระองค์ประทานการบวชให้เนี่ยการประทานการบวชให้ด้วยพระองค์เองและภิกษุรูปนั้นก็เป็นภิกษุอย่างนี้เรียกว่าเอหิภิกขุนะ หลังจากนั้นมานะพระองค์ก็ประทานการบวชแบบเอหิภิกขุนั่นแหละ แก่พระภิกษุหลายรูปด้วยกัน แต่ในช่วงพรรษาแรกเนี่ย บวชให้ภิกษุทั้งหมด60รูปนะมีใครบ้างก็มีพระปัญจวัคคีย์5รูป นะ พระยสะนะพร้อมสหายนะอีก กี่รูปล่ะ55นะรวมแล้ว55รวมแล้วก็เป็น60นะ60รูป60รูปเนี่ยเมื่อได้ ตรัสรู้ธรรมนะเป็นพระอริยบุคคลไปตามลำดับ ที่บอกว่าตรัสรู้ธรรมเป็นพระอริยบุคคลไปตามลำดับก็เพราะว่า ในตำราเนี่ยเขียนว่าบรรลุเป็นพระโสดาบันแล้วก็ขอบวช ภายหลังมา ก็บรรลุเป็นพระอรหันต์ เดี๋ยวบางคนบางท่านจะเข้าใจว่าข้ามลำดับไป ข้ามสกทาคามีอนาคามีไป จริงๆแล้วการตรัสรู้ธรรมไปตามลำดับนะ ก็คือบรรลุเป็นพระโสดาบันสกทาคามีอนาคามีแล้วก็พระอรหันต์ไปตามลำดับ ไม่มีการกระโดดข้ามนะ ฉะนั้นในคราวที่พระองค์ประทานการบวชภิกษุเหล่านั้นนะจำนวน60รูปทั้งหมดก็เป็นพระอรหันต์ หลังจากออกพรรษาแล้วพระองค์ก็ประกาศให้ ภิกษุแต่ละรูปแต่ละรูปเนี่ย ไปเผยแผ่พระสัทธรรม นะ ในตำราบอกว่าให้จาริก ให้เที่ยวไปสู่ที่จาริกหรือว่าให้นั่งอยู่ในที่นั้น โยมจูงใจ พวกเธอเนี่ยจงนั่งอยู่ในที่นี้ คนละที่คนละแห่งคนละแห่งอย่าไปนั่งในที่เดียวกันรอให้คนมาหา หรือบอกให้เที่ยวจาริกไป ให้เที่ยวจาริกไปนะ นั้นบางคนบางท่านเนี่ยในยุคปัจจุบัน บางทีพระ เดินทางไปแสดงธรรมก็บอกว่าไปหาเขาทำไม ไปแสดงธรรมโปรดเขาทำไมทำไมไม่ให้เขามาหาเรา ในสมัยพุทธกาลนะพระองค์ประกาศให้ไปแสดงธรรมนะ ให้เดินไป ทิศในยุคนั้นสมัยนั้นมีหลายทิศนะโยมนะเพราะว่าไม่ให้ไปทิศเดียวกันไง ตั้ง60รูปแสดงว่าไป60สายนะ60รูปนั้นนะ ต่าง รูปก็ไปในทิศของตนของตนไม่ได้ไปในทิศเดียวกันสองรูปเพราะอะไร เพราะถ้าไปสองรูปเนี่ยจะทำให้ขาดบุคลากรในการเผยแผ่ สมมติถ้าโยมอ้อยกับโยมเกตไปด้วยกันนะถ้าโยมอ้อยพูดเนี่ยโยมเกตก็ต้องเงียบนะ ถ้าพูดสวนอาจจะต้องมีเคืองนะต้องเงียบ ถ้าโยมเกตพูดโยมอ้อยก็ต้องเงียบอะแสดงว่าตอนที่อีกคนหนึ่งพูดอีกคนหนึ่งเงียบ เนี่ยบุคลากรในการเผยแผ่เนี่ย หมดไปแล้ว หนึ่งคนฉะนั้น ต้องไปแยกกันอย่าไปด้วยกัน ในคราวที่ไปแสดงธรรมโปรดโยมบุคคลที่ฟังธรรมแล้ว อยากบวชก็มี ฟังธรรมแล้วประพฤติปฏิบัติธรรมในเพศของคฤหัสถ์ฆราวาสก็มี และบางคนที่ต้องการบวชทำยังไง เพราะตอนนั้นน่ะพระองค์ประทานการบวชแบบวิธีเดียวคือเอหิภิกขุ ชนทั้งหลายหรือกุลบุตรทั้งหลายที่ประสงค์บรรพชาอุปสมบท ก็เดินทางนะมาเข้าเฝ้าพระผู้มีพระภาค พระเถระที่ท่านไปแสดงธรรมนั่นแหละใน60รูปนั่นแหละก็พากุลบุตรผู้มีศรัทธามาเข้าเฝ้าพระองค์ พระองค์ก็เลยประทานการบวชโดยการให้รับสรณคม จึงมีวิธีการบวชประเภทที่สองเรียกว่า สารณคมนูปสัมปทา